สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ช่วงนี้ลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วครับ สนใจเชียร์บอลไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมาก ค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยครับ แถมมีลิงก์รับทรัพย์ตัวเนี้ยสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สนใจสอบถามแอดมินเข้ามาได้ครับ ทำงานยังไง ใช้งานยังไง ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย ส่วนเราจะไปที่ทีเด็ดของเรานะ อยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับ เชลซีเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซ เชลซีปีนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ อยู่อันดับ สิบ เลยนะ ส่วนคริสตัลพาเลซอันดับ สิบสอง ราคาเปิดมาที่เชลซีต่อครึ่งครบลูกนะฮะ เชลซีล่าสุดคว้าดาวรุ่งนะ ของยูเครนมาครับ น่าสนใจนะ ตัวนี้ก็บอกว่าอาจจะเก่งเหนือกว่าเชฟเชนโก้นะ อืม ต้องมาตามดูกัน ก็ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็ได้เจ้าเฟิร์กมานะ ได้สองดาวรุ่งมาเลยนะ ทั้งโปรตุเกสทั้งของยูเครนนะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อย มันก็คงกระตุ้นทีมได้นะ ดาวรุ่งมานะครับ น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศทีมได้ หกเกมหลังล่าสุดเจอกันมาเชลซีชนะหมดเลยนะครับ สองหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เชลซีเหนือกว่านะครับ ฟอร์มเชลซี สิบ เกมหลังต้องจูนแล้วนะ ชนะ สอง เกมเท่านั้นเสมอ หนึ่ง แพ้ไป เจ็ด เกม แพ้ฟูแล่ม แพ้แมนซิตี้นะ โอ้โห เละเลยนะ บวกเกมเดียวเสียไป เก้า เกมนะ อัตราการบวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิดถึงไหม คิดถึงทูเคิลไหม <laughs> เอ้ย นะ ทำทีมต่างกันนะ แต่เชลซีในบ้านรับได้อยู่นะครับ ในบ้านฟอร์มดีอยู่แหละนะ เสมอ สอง แพ้ สอง ชนะไป หก นะครับ อัตราการบวกในบ้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะบวกไป สี่ เกมเสียไป หก เกมนะ เปอร์เซ็นต์การบวกก็ถือว่าน้อยนะครับ เชลซี คริสตัลพาเลซ สิบ เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ไป ห้า นะ ฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดี บวกไป สาม เกม แล้วก็เสียไปถึง เจ็ด เกมนะ อัตราการบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเชลซีแล้ว เชลซีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ <laughs> คริสตัลพาเลซเกมเยือน สิบ เกมหลังล่าสุดมีชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับ แล้วก็ถือว่าอัตราการบวกเกมเยือนดีนะ เสียสอง เสียสามเกมเอง เสมอ หนึ่ง แล้วบวกไป หก เกมนะ เปอร์เซ็นต์การบวกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าผมลองได้นะ เชลซีต่อครึ่งควบลูกได้ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ ถ้าต่อครึ่งลูกได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ลองได้ สองจุดสองแปด ถ้าต่อเชลซีหนึ่งลูกได้ สองจุดสามสาม ลองได้ หนึ่งจุดหกแปด ผมว่าเชลซียังกลับมาไม่ได้ว่ะ น่าจะเต็มที่ชนะลูกเดียวนะ เผลอๆเสมอด้วย พาเลซก็ไม่ได้หมูนะ ช่วงหลังเล่นเกมเยือนบวกดีด้วยนะ ผมว่าเล่นราคาที่ได้เปรียบแล้วกัน ผมลองเลยอ่ะ คริสตัลพาเลซนะ สถานการณ์เชลซีไม่สู้ดีนะ เอาเป็นว่าผมลองพาเลซลูกหนึ่งนะ เต็มที่แพ้ลูกหนึ่งก็เจ้านะครับ มีโอกาสยันเสมอด้วย จัดคริสตัลพาเลซทีมเยือนได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่ลีคเอิงฝรั่งเศสเป็นตูลูสเปิดบ้านพบแบรนด์นะฮะก็ตูลูสอยู่อันดับสิบสองบนตารางคะแนนแบรนด์อันดับสิบแปดนะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะฮะก็ ผลงานคู่นี้หกเกมหลังล่าสุดเจอกันมานี่เป็นตูลูสนะเจ้าบ้านชนะสองแบรนด์ชนะเกมเดียวนะที่เหลือเสมอสามก็ถือว่าค่อนข้างที่จะฝืดพอสมควรนะเสมอกันเยอะ แล้วก็ฟอร์มตูลูสเจ้าบ้านสิบเกมหลังสุดเย่าเยือนโอ้โหฟอร์มไม่ดีเลยแต่สามเกมหลังดีขึ้นเยอะนะครับชนะมาสามเกมอัตราการบวกก็บวกไปสองเกมเท่านั้นฮะในสิบเกมหลังแต่เปิดราคามาไม่เต็มนะครับเปิดราคามาหกเกมนะเสียไปสามเสมอหนึ่ง เปอร์เซ็นต์การบวกก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตูลูสฟอร์มในบ้านเออฟอร์มในบ้านดูดีไหมสิบเกมหลังล่าสุดตูลูสในบ้านแพ้สองเกมเท่านั้นครับเสมอสามชนะห้า อัตราการบวกก็บวกไปสี่เกมเสียสี่เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบนะตูลูส บอลฝรั่งเศสบางทีไม่ก็ไม่ค่อยยิง แบนสิบเกมหลังล่าสุดแพ้ไปห้าเสมอสองชนะสามเท่านั้นนะครับอัตราการบวกถือว่าดูดีนะเป็นบอลรองที่ทำตังอยู่นะบวกไปสี่เกมแล้วเสียไปสามเกมเสมอสองนะเปอร์เซ็นต์การบวกอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สวยอยู่ ส่วนแบนส์เกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดเกมเยือนมีปัญหาหน่อยชนะสามเกมเท่านั้นนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหกเกมนะแต่ถือว่าการบวกอัตราการบวกดูดีพอสมควรนะว่าบวกไปสี่เกมเต็มๆนะเสียสี่เสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบเว้ย แบนก็ถือว่าทำตังดีนะไม่ค่อยเสียตังค์ด้วยเปอร์เซ็นต์การบวกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับราคาเปิดมาที่ ตูลูสนะผมเช็คราคาตูลูสให้ตอนนี้นะ ตูลูสต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้าหก ลองได้ หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าต่อปปได้ หนึ่งจุดหกเก้า ลองได้ สองจุดสองเก้า ถ้าลองครึ่งคุบลูกได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อได้ สองจุดสองหก ผมว่าผมลองแบรนด์ดีกว่า เปอร์เซ็นต์การบวกมันสูงอ่ะทำตังดีด้วยไม่ขี้เหร่นะครับคิดว่าวันนี้แบนมีทีเด็ดพอที่ยังเสมอได้ครับรับทรัพย์ที่แบนครับเสมอมาก็ทีเด็ดสองคู่ที่ชอบตามก็ได้ลองพาเลทลองแบนนะครับสองคู่เลยชอบก็จิ้มเข้ามาโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับไม่พลาดเลยมีลิงก์รับทรัพย์ตัวเนี้ยสามารถสร้างรายได้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสอบถามแอดมินเข้ามาได้สนใจนะฮะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ